เอ้ย ไอ้กรณ์กูชอบพี่เขาอะ
วิกูมีวิธี
วิธีอะไรวะ
วิธีที่หนึ่ง
พี่มีนาผมมีอะไรจะบอก ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้าจะยอมพลีกายเพื่อชายทุกคน
ขอโทษนะพี่ไม่ชอบลูกเสือแต่พี่ชอบพ่อเสือ
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม
โอ้ย บักหาแนกผิดหน้าแล้ว วิธีแรกบ่เป็นหยัง วิธีที่สองบอกข้าเขาตรงๆเลย
พี่มีนาครับ ผมมีอะไรจะบอก ผมชอบพี่นะครับ
พี่ยังไม่โฟกัสเรื่องความรักอะพี่โฟกัสเรื่องเรียนก่อน
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังจัง
เอ้ยกรณ์พี่เขาไม่ชอบกูอะแต่กูยังลืมพี่เขาไม่ได้
กูมีวิธี วิธีลืมเอื้อยเขาให้ได้ วิธีที่หนึ่ง หาคนมาทดแทน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ไอ้กรณ์ยังไงกูก็ลืมพี่เขาไม่ได้วะ
บ่เป็นหยัง กูมีวิธีสำรอง วิธีที่สอง ละทางโลกเข้าทางธรรม
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนั่งได้ค่ะ เชิญค่ะ
คุณครูครับ เราสามารถมีความรักได้ไหมครับ
ถามว่าเรามีความรักได้ไหม เพื่อนๆ ช่วยตอบแม่ทีค่ะได้ไหมคะ
ได้
แต่ความรักที่เราสมควรจะมีในวัยนี้คือความรักที่ให้กับ พ่อแม่ อ่าครอบครัว ตัวเอง เพื่อน พี่น้องนะคะ แต่ความรักสำหรับ หนุ่มสาวล่ะคะ สมควรที่จะมีหรือยังในวัยนี้ ยังค่ะ เพราะฉะนั้นความรักที่เกี่ยวกับหนุ่มสาวเนี่ยยังไม่สมควรจะมีในวัยนี้นะคะ ในวัยนี้นักเรียนควรจะให้ความสนใจในเรื่องของการ เรียน เรียนเป็นหลักค่ะ
พี่มีนาครับ ผมขออ่านหนังสือด้วยได้ไหมครับ
แน็กไม่โกรธพี่แล้วเหรอ
ผมไม่โกรธแล้วครับ เพราะว่าวัยของเรายังไม่ถึงวัยที่จะมีความรักครับ
ได้มาอ่านด้วยกัน
ครับ
บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร
เป็นผู้บ่าวขึ้นใหม่จีบสาวบ่ทันเป็นเลิกเรียนลานเล่นเป็นหมู่เด็กน้อย หมู่รุ่นเดียวกันกับอ้ายมันมีหน่อย พวกเสี่ยวกับเด็กน้อยปสามปสี่โรงเรียนบ่เคยขาดขี้คร้านก็โทรไปตัวครูว่าคอยปวดหัวมื้อนี้ขอลาป่วย เด้อคุณครูเด้อเออเออ หัวแต่ขึ้นมสองโรงเรียนก็สาวหลายอยากจีบ